สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย2ตัวคือ59เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 มีด้วยกัน 3 สูตรนะครับ ก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ผมจะทยอยลงคลิปให้ดูทีละสูตรนะครับ แต่ละสูตรสถิติดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะเช็คให้เพื่อนๆดูเฉพาะงวดแรกและงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเสียเวลานะครับ
สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 18 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 19 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 สิงหาคมปี 62 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 1 สิงหาคมปี 62 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 3 เป็น 7 7 บวก 5 เป็น 12 12 บวก 5 เป็น 17 ก็จะได้เลขดับ 7 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 8 9 7 ไม่ตรงกับ 9 นะครับ ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 1 กันยายนปี 62 ได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างคือเลข 1 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 2 0 1 ไม่ตรงกับ 0 นะครับ ดับเป็นงวดที่ 2 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 กันยายนปี 62 ได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างคือเลข 0 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 8 5 0 ไม่ตรงกับ 5 ดับเป็นงวดที่ 3 งวดที่ 4 7 ไม่ตรงกับ 9 งวดที่ 5 3 ไม่ตรงกับ 5 ตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลเข้มจะต้องไม่ตรงกับตัวเลขฝั่งขวาสีเขียวเข้มนะครับ ผมไม่บวกให้เพื่อนดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเสียเวลานะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 6ไปงวดที่ 13 6 ไม่ตรงกับ 4 งวดที่ 14 2 ไม่ตรงกับ 8 หน้านี้จะดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 งวดที่ 25 7 ไม่ตรงกับ 9 งวดที่ 26 5 ไม่ตรงกับ 8 หน้านี้จะดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 งวดที่ 37 6 ไม่ตรงกับ 5 งวดที่ 38 2 ไม่ตรงกับ 6 หน้านี้จะดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 งวดที่ 49 2 ไม่ตรงกับ 3 งวดที่ 56 ไม่ตรงกับ 8มาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ คืองวดวันที่ 1 มีนาคมปี 65 เราได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างคือเลข 2 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก 07 2 ไม่ตรงกับ 7 นะครับ ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ 59 เอาดูนะครับว่าสูตรแรกนี้จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่ 1 มีนาคมปี 65 0 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 0 เป็น 10 10 บวก 0 เป็น 10 ก็จะได้เลขดับ 0 ดังนั้นสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ 16 มีนาคมปี 65 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 0 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักหน่วยล่างที่ได้นี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ